ครับนี่นี่นี่
อ๋อ
เนี่ยเขาก็จะมา เนี่ยเขาชอบครับมะละกอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
โอ้โหมามามาลูก อ๋อ
อ่ะ
มาแย่งของโปรดผมเนี่ย
นี่เห็นไหมครับ
<laughs> เอานี่นะฮะ อ่า
นี่
อย่าจิกมือนะอีหนู
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One two one two three go จะไปทางโน้นหรือทางใด เธอจะมีฉันอยู่ข้างกาย พุ่งไปข้างหน้ายังมั่นใจ ถ้าไปกับฉันจะปลอดภัย พลังงานบริสุทธิ์ สถานีชาร์จตั้งมากมายอยู่ในทุกที่นี่ทั่วไทย จะไปทางไหนก็อุ่นใจ เพราะฉันจะอยู่ใกล้ๆเธอ
ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนนำทางอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ครับผมอยู่ที่ Bestiny Resort นะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวจำนวนมากรู้จัก วันนี้ภายใต้สถานการณ์โควิด หลายคนคงทราบดีว่าวิกฤตการท่องเที่ยวนั้นค่อนข้างซบเซา เราจะมารู้จักคนหนุ่มนะครับเป็นนักธุรกิจจากดินแดนภาคใต้เขาเป็นคนรุ่นใหม่ครับเขามีวิธีคิดอย่างไรในการที่จะรักษาธุรกิจและต่อยอดให้ธุรกิจของรีสอร์ทแห่งนี้มีความยั่งยืนครับ
สวัสดีครับพี่อมรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธครับครับเป็นไงสบายดีนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็ต้องปรับตัวครับเรื่องธุรกิจเพราะว่าเรามองไปอีกหลายสิบปีที่
อืม
เราอยากให้ธุรกิจมีความเข้มแข็ง
ครับ
ด้วยตัวของเขาเอง
ด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่ตอนนี้ก็ หลายหลายคนนะที่ทำธุรกิจแบบท่องเที่ยวแบบนี้
ครับ
ก็ไม่ได้คิดเรื่องว่าจะให้อย่างสมมุติว่าอย่างตรงนี้คือรีสอร์ทสถานที่พัก
ครับ
มันจะไม่ใช่สถานที่พักอย่างเดียว
ครับผมใช่ครับจริงๆแล้วที่นี่เป็นธุรกิจของครอบครัวแฟน
ใช่ไหมฮะแนวคิด ฮะ ครับผม
ผมมาช่วยบริหารจัดการ
อืม
แนวคิดเดิมเนี่ยเขาก็วางแผนไว้แล้วเรื่อง
ครับ
มีห้องประชุมสัมมนา
อืม
การจัดงานแต่ง
ครับ
คือตัวผมเนี่ยก่อนที่จะมาทำ
ครับ
ตรงนี้ผมก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่แล้วครับพี่
อืมครับ
คือยึดหลักความพอเพียงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดข้างในจะมีฟาร์มครับ
อ๋อครับ
ก็จะใช้แนวคิดเดียวกัน
ครับ
ก็คือยึดความพอเพียง
อือฮึ
ตรงส่วนโรงแรมเราก็ดูแลให้มันทันสมัยขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแนวคิดก็คือจะปรับเปลี่ยนเรื่องภูมิทัศน์
ครับผม
สถานที่ภายในให้มันดูดูใหม่อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ โอเค น่าสนใจมากสถานที่นี่เหมือนบอกว่าตรงนี้มันยิ่งใหญ่มากใช่ไหม
ครับส่วนที่นี่ ครับ ครับครับพื้น
ห้าร้อยไร่
พื้นที่ข้างในนี้ห้าร้อยไร่ครับ
ผมอยากเห็นนะคุณยุทธพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับยินดีครับพี่ตามมาเลยครับ
ครับผมครับครับ ครับผม เมื่อกี้เห็นเสื้อ
ครับ
earthsafe เนี่ย
ครับ ผม
คุณคุณคุณยุทธเนี่ยนะไปรู้จักไปมีความผูกพันสัมพันธ์กับมูลนิธิเอ่อรักดินรักน้ำยังไงฮะตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมมาปีแรกผมก็มีโครงการที่อยากจะทำก็คือ
ครับ อือฮึ
อยากเรามีที่ดินเยอะ
ครับ
เราอยากจะเอาพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยให้ได้ประโยชน์
ครับ ฮะ
ต่อส่วนรวมก็คือไปร่วมกับเสนอตัวกับจังหวัด
ครับผม อ๋อฮะฮะ
ร่วมกับทางจังหวัดทำโครงการที่ให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินหรือเดือดร้อนจากมาทำแปลงเกษตรในพื้นที่ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายทางบริษัทประชารัฐเข้ามาร่วมด้วยสนับสนุนเมล็ดพันธุ์สนับสนุนระบบน้ำและก็รับซื้อผลผลิตด้วย
อืม อืม ครับผม โอ้เป็น
ทางเราก็มีที่พักให้สำหรับเกษตรกรที่มาร่วมโครงการและบริษัทประชารัฐรับซื้อไปในราคาที่เกษตรกรได้กำไรตรงส่วนด้านซ้ายของผมเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
เรากำลังจะพัฒนา
ครับผม
ความที่ก่อนหน้านี้
ฮะฮะ
เดิมทีเนี่ย
ครับ
คุณพ่อของแฟนเนี่ยครับ
อ่า
ได้รับคือคือไถ่ชีวิตวัวมาห้าตัว
โอ้ฮะ
มาเลี้ยงที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็มีทุ่งหญ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาขยายเป็นหกสิบตัว
เยอะมาก
เยอะเราก็เลยต้องทำโครงการ
ครับ ครับ
ที่จะปลูกหญ้าให้วัวแล้วก็ทำตรงนี้ให้ร่มรื่นด้านหลังเนี่ยครับพี่พี่อมรครับด้านหลัง
ครับ ครับผม ฮะฮะ ครับผม อ่ามีน้ำด้วยนะตอนนี้มีน้ำครับ
ใช่ใช่ก็เราจะดึงน้ำขึ้นไปเดี๋ยวจะปลูกหญ้าเนเปีย
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ปลูกป่าสน
โอ้โหเป็นอะไรที่มหัศจรรย์สวยมากนะฮะ
นี่ครับพี่ กระเจี๊ยบ ครับนี่ใกล้ให้ผลผลิตแล้วครับนี่กระเจี๊ยบเนี่ยเอ่อเราไปต้มน้ำ
ครับ ครับ อือฮึ
ส่วนที่เหลือเนี่ยเรายังสามารถเอาไปแปรรูปได้เป็นกระเจี๊ยบ
ครับ ครับ
บ๊วย
อ่าฮะไอ้ที่ว่าเป็นเป็นกระเจี๊ยบก็คืออะไรเป็นผล
ส่วนผล เราไปต้มน้ำ
ครับผม
เป็นน้ำกระเจี๊ยบได้และส่วนที่เหลือยังเอาไปแปรรูปได้อีกมีอย่างอื่นอีกมะเขือเทศก็มีผักสวนครัวก็มีครับ
อืม อืมเรียกว่าคุณยุทธนอกจากปลูกพืชในโรงเพาะชำแล้วยังจะทำอะไรอีกฮะกับโครงการที่คิดไว้
ครับ ครับอันอันนี้ในโรงเรือนในโรงเรือนก็หลายสิบโรงใช่ไหมครับ
ครับ ฮ่า
เราก็มีนอกโรงด้วย
อ๋อครับ
นอกโรงเรือนเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
ผักสวนครัวเราก็มี
อืมครับ
ไม้ยืนต้นที่เป็นผลไม้ก็มีข้างในนี้
ครับ พูดง่ายๆว่า มาเที่ยวที่นี่ถ้ามาเป็นแขกที่นี่ก็เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเอา
จะได้ดู
<laughs> จะได้ดูได้กินด้วยนะฮะ
ใช่ครับเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราเน้นพึ่งตัวเอง
อ่า
พึ่งตนเอง
ครับผม
พึ่งตนเองเป็นหลักดินของเราที่เห็นแบบนี้
อืม
เราเอาขี้วัว
อ่า
เอาใบไม้หมัก
อืม
เอาขี้ไก่
ครับผม
ขี้เถ้าแกลบทั้งหลายมาผสมเราไปดูกันไหมครับว่า
ครับ
ในโรงเรือนเนี่ยเรามีพันไม้หลากหลายยังไง
อืมครับผมครับน่าสนใจน่าสนใจครับ
ครับเชิญครับพี่
ครับยุดยุดพาไปเลยครับ
อันนี้มะขวิดครับพี่อมรครับ
อ่าฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมะขวิดนี่เอาไปทำอะไรตั้งใจทำ
มะขวิด มะขวิดเราจะใช้ทำเป็นตอ
อ๋อเป็นตอ
เป็นตอแล้วก็เสียบยอดเลมอนเสียบยอดมะนาวมะขวิดเนี่ยหากินเก่ง
ทำทำไม อ่าผมกำลังจะถามว่าทำไมต้องใช้มะขวิด
เอ่อน้ำขังก็ได้
น้ำท่วมก็ได้
แล้งก็ อ่าแล้งก็ได้เลมอนที่เราเสียบเนี่ย
เสียบ ครับ
ก็จะได้ผลผลิตที่ดีอันนี้ใบหูเสือ
ครับ
ใบหูเสือก็กินกับลาบ
ใช่ใช่นี่อร่อย
อร่อยมากแล้วมีมะละกอที่เราขยายพันธุ์ไว้มะละกอพันธุ์ดีมะพร้าวน้ำหอมจาก
ครับ อ่าครับ ครับ โอเค
สมุทรสาคร
ตกลงจะยกประเทศไทยมาไว้ที่นี่เหรอ
ผมอยากจะทำให้ที่นี่เป็นพื้นที่ที่ให้ความรู้คน
อ๋อตั้งใจให้คือเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือใครมาที่นี่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร
ใช่ครับ
รู้เรื่องทั้งหมดได้ที่นี่
ใช่ครับมีงบน้อยก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องมีมีฐานะดีเพียงแค่มีใจผมเนี่ย
โอ้โห
เอ่อเมล็ดพันธุ์บางอย่างเนี่ย
อ่า
ต้นคูณที่พี่เห็นเป็นสีเหลือง
ครับสีเหลืองๆตามข้างถนน
ริมถนน
ครับผม
เอ่อต้นก้ามปู
ครับผม
ฉำฉาเนี่ยครับผมผ่านเห็นเมล็ดออก
อ่า ครับ
ผมเก็บมาแล้วก็ให้ทีมงานของเราเพาะ
อ่า เพราะ
ต่อไปเพาะเสร็จ
อ่า
เราก็จะไปปลูกลงปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้
อ่า ครับผม
ช่วงแรกก็อาจจะดูแลน้ำนิดหน่อยให้เขาโตต่อไปเราก็เลี้ยงผึ้งโดยที่เราไม่ต้อง
ครับ
เอ่อสูญเสียเรื่องเรื่องเรื่องป่าไม้
ครับ อืม
ไม่รุกป่า
โอ้โห
ไม่ทำพืชเชิงเดี่ยว ทำพืชผสมผสาน
ไม่รู้จะพูดยังไงครับท่านผู้ชมครับฟังดูความคิดของคุณยุทธเนี่ยเขาคิดมองไกลแล้วมองกว้างมากโอ้โหนี่ถ้าผมเป็นคนที่สามารถที่จะมีเกรดขนมให้รางวัลใครได้เนี่ยผมจะให้คุณเป็นสุดยอดของคนไทยเป็นที่เป็นคนหนุ่ม ที่มีความคิดกว้างไกลมาก
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
โอ้โหไม่อย่าอย่าอย่าถ่อมตนถ้ามีคนแบบคุณเนี่ยนะฮะ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ของสังคมไทยสังคมไทยเจริญก้าวหน้ายั่งยืนแน่นอน
ครับครับ
ครับผม
คือผมอยากจะทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับให้กับสังคมให้กับ
ครับดีฮะดีฮะ ผมจะได้พาลูกพาหลานมาดู
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีพาไปดูไก่ก่อนไก่ของผมอารมณ์ดี
<laughs> ครับผม โอเค ได้ครับได้ครับ
มีผลไม้อยู่ในเล้าครับ
อ่า ไอ้ไก่หนี
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะออกด้านนอกได้
โอ้โห ไก่อารมณ์ดีเหรอเนี่ย
เมื่อก่อน เมื่อก่อนสามร้อยตัวครับ
อืมฮะ ครับผม
แต่ตอนนี้เราเพื่อการลดการซื้ออาหารเข้ามาเราก็เหลือแค่ห้าสิบตัว
อ่าฮะ อ๋อ โอเคโอเค
ที่เหลือเราบริจาคให้โรงเรียน
อ๋อ
ให้น้องๆไปเลี้ยงแล้วก็กินไข่
อีกสองร้อยห้าสิบตัวเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่โรงเรียนต่างๆแล้ว
ใช่ครับบริจาคให้โรงเรียนเนี่ยครับเราจะปล่อยแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ครับโอ้
ปล่อยให้เขาแบบได้หากิน
อยู่อยู่กับวิถีที่อิสระเสรีของเขา
ผักหญ้า ใช่ครับ
นะฮะไม่ถูกกรงขัง
ครับ
ครับ
ในนี้ผมจะปลูกไม้ผล
อ่าฮะ
อย่างเช่นมะละกอ
อ่ามะละกอ
มะละกอเนี่ยเขาชอบมากครับพี่อมรเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
อ่าอ่าอ่า ครับครับ โอ้
นี่มะละกอครับ
ครับผม อ่า
ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ให้มันตกแล้วก็ไก่ก็เจาะกินเองแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็มาทำให้เขาแบบแบบนี้ครับเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
มาครับนี่นี่นี่
อ๋อกุ๊ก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 โอ้โหมามามาลูก
เนี่ยเขาก็จะมา เนี่ยเขาชอบครับมะละกอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
อ๋อฮะ
อ่ะ
มาแย่งของโปรดผมเนี่ย
นี่เห็นไหมครับ
<laughs> เอานี่นะฮะอ่าฮะอ่า
นี่
ฮะฮะอย่าจิกมือนะอีหนู <laughs> โอ้โห สนุกสนานน่าดูเลยครับผม
ครับเขาก็จะเชื่องครับเขาจะเชื่องไม่กลัว
ครับ ยุทธไก่พวกนี้คือไก่ไข่นะ
ไก่ไข่ ใช่ครับเราก็ไปใช้ที่ร้านอาหารที่โรงแรม
อ๋อครับ
ช่วงที่มีไข่เยอะๆเราก็
แล้วเขาเขาไข่แถวไหนไข่แถวนี้เปล่าหรือว่า
มีมีในเล้าครับ
อ๋อเขาไข่ในเล้า
ใช่ครับไข่ในเล้าเขาก็จะไปไข่ในเล้าปกติและ
อืม ทุกวันเลยป่ะฮะ
ทุกวันครับทุกวัน
โอเคอย่างนั้นห้าสิบตัวก็อย่างน้อยก็ได้วันหนึ่งห้าสิบลูก
ใช่ครับประมาณนั้น
ครับนี่เก็บไปยังฮะไก่วันนี้
บวกลบนิดหน่อย อะไรนะครับ
ไข่เก็บหรือยัง
เดี๋ยวพาไปดูครับ
แล้วไปดูซิว่ามีไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะขอคุณยุทธสักสองใบ
ได้เลยครับ
<laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาไข่ไปทำไข่ลวกครับ
ครับดูเล้าไก่
ครับ โอ้
ก็น่าจะมีไข่เหลืออยู่บ้างครับ
อ๋อฮะตอนนี้มันสายแล้วเนาะ
บาง ครับบางส่วนก็เก็บไปแล้วนี่ครับนี่ตัวที่กำลังไข่อยู่อย่างนี้ครับ
อ๋อที่เขานอนอยู่นี่ไม่ออกไปเดินเล่นนี่คือกำลังไข่
ใช่ครับมาไข่ส่วนอันนี้ก็ที่ไข่ไว้แล้ว
อืม ครับครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่ครับไข่ไว้แล้วนี่ครับ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือ ไข่ไก่อารมณ์ดี แสดงว่า ไก่ที่มันเป็นกินอาหารก็คือปลอดสารใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะเน้นเนี่ยแหละครับผักเน้นผลไม้ที่จะปลูกไว้ในในเล้าไก่
ครับ ครับ ของจากธรรมชาติรับรองไม่มีไม่ได้ให้อาหารไก่ว่าง่าย
ใช่ครับ ครับตะไคร้ฟ้าทลายโจรก็ปลูกไว้ข้างในไอ้ซองนี้ก็เยอะอยู่นี่สี่สี่ฟองนี่สี่ฟองครับ
อ่าโอ้โหสี่ฟองสี่ฟองสามฟองสามฟองสามฟอง
สามฟองนี่นี่อยู่ฟองหนึ่งครับ
อ๋อนี่ฟองหนึ่ง
ห้าฟองครับนี่
อ่าลูกมันจะอาจจะไม่ใหญ่แต่ว่ามันปลอดภัยแล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารโปรตีนที่ดีแน่นอน
ครับ ใช่ครับ เราไม่มีการฉีดวัคซีนเลย
ครับผม
สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาเอง
อ่า
เนี่ย
ครับ
ผมจะปล่อยน้ำให้เขาเย็นร่มรื่น
ครับผม
ตลอดทั้งวันเนี่ยจากโซลาร์เซลล์ที่น้ำล้นนะครับจากข้างนอก
ครับผมครับ ครับผม
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อือฮึ
เอ่อต่อไปเนี่ยไข่อาจจะใหญ่ขึ้นเพราะผมจะทำหนอนแมลงวันลายไว้ในเล้าไก่
ครับ อ่าโอเคนั่นสุดยอด
ครับ
สามลูกที่ผมขอนะฮะ
เอาห้าเลยครับพี่
<laughs> โอเคครับ ยุทธพูดอะไรกับแฟนรายการผมหน่อยนะครับ
ครับ
สื่อสารไปถึงคนหนุ่มคนรุ่นเดียวกัน ว่าวันนี้การทำอาชีพที่มันเกี่ยวพันกับการเกษตรเนี่ย
ผมก็เป็นคนหนึ่ง
ครับ
ในจำนวนพี่น้องคนไทยหลายร้อยหลายหลายเป็นหลายล้านคน
ครับผม
ที่ ดูแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทำไว้
ครับผม
ผมก็ยึดหลักตามที่พระองค์ได้ทำให้เกษตรกรทั่วประเทศ
ครับผม
ผมก็มาที่นี่
อ่าฮะ
พยายามทำเกษตรอินทรีย์พยายามยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ได้ทำไว้
ครับ ครับ
ภูมิ วิชาความรู้หลายอย่างที่ได้
ครับ
บันทึกไว้หรือว่าได้รับการถ่ายทอดจากปราชญ์ชาวบ้านหรือผู้นำต่างๆเนี่ยผมก็มาเป็นตัวอย่างในการ
อืม อืม
ทำธุรกิจ
ครับ
พึ่งตนเอง
ครับ
ทำให้คนกินผู้บริโภคปลอดภัยสุขภาพดี
ครับ ครับ
การสร้างสุขภาพที่ดีทำให้คนไม่ต้องพึ่งยาคืออยากให้ลดการใช้สารเคมี
ครับ ครับ
อยากให้ลดความฟุ้งเฟ้อ
ครับ
การกู้เงินอาจจะเป็นทางสุดท้ายที่เราทำ
ครับผม
ถ้าเราทำอย่างอื่นได้ที่ไม่ต้องไปใช้เงินกู้
ครับ ครับ
เราก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็ไม่เดือดร้อนไม่เครียด
ครับผม
นอกจากเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยอยากจะให้ปลูกป่ากันเยอะๆเพราะว่าเราปลูกป่าหนึ่งต้นสิบต้นหรือกี่ต้นก็ตาม
ครับ อ่าฮะ
คนที่เป็นมิตรศัตรูคนรู้จักไม่รู้จัก
ครับ
สัตว์ต่างๆสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้ประโยชน์จากป่าหนึ่งอาหารสองอากาศที่ดี
ครับ ครับ
อยากให้สังคมเราสนใจเรื่องการปลูกป่ากันมากๆครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเด็กหนุ่มนะฮะเป็นนักธุรกิจนะครับ มาจากดินแดนขวานทองของประเทศไทยฮะเป็นคนใต้ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรบูรณ์กำลังจะมาฟื้นธุรกิจนะครับ รีสอร์ทการท่องเที่ยวที่จะผสมผสานกับการทำเกษตรแบบยั่งยืน แบบพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พิสูจน์แล้วครับว่า แนวคิดเกษตรพอเพียงนะครับ ด้วยปรัชญาทฤษฎีใหม่ โดยการให้เกษตรกรใช้อินทรีย์ในการทำการเกษตรนั้น เป็นแนวคิดที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยยอมรับ ปัจจุบันนี้เป็นแนวคิดของโลกทั้งใบ ที่กำลังจะหันหลังให้กับสารเคมี ซึ่งเปรียบเสมือนยาพิษของมนุษย์ครับ ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ